Green Energy หรือพลังงานสะอาด
เธอ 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 เธอรู้ไหม พลังงานสะอาดคืออะไร
รู้สิ พลังงานสะอาดคือ พลังงานสะอาด หากอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายก็คือ พลังงานที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การแปรรูปพลังงาน การใช้พลังงาน จนถึงการจัดการของเสียจากการแปรรูปพลังงานนั้น ทุกขั้นตอนจะต้องทำลายสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด โดยเฉพาะการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ที่เป็นสาเหตุสำคัญของภาวะโลกร้อน
เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Solar Energy ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวอย่างของพลังงานสะอาด พลังงานแสงอาทิตย์ Solar Energy เป็นพลังงานทดแทน ประเภทหมุนเวียน ที่ใช้แล้วไม่หมดไป เรารู้จักการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ตั้งแต่บรรพบุรุษ โดยการใช้ประโยชน์โดยตรงจากแสง และความร้อนของดวงอาทิตย์
แล้วพลังงานแสงอาทิตย์เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
อ๋อ ประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์ สามารถแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ ๆ ดังนี้
หนึ่ง การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ผลิตกระแสไฟฟ้า สามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภท คือ เซลล์แสงอาทิตย์แบบอิสระ เหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ไม่มีเสาไฟฟ้า เซลล์แสงอาทิตย์แบบต่อกับระบบจำหน่าย ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าในเขตตัวเมือง เซลล์แสงอาทิตย์แบบผสมผสาน เช่น พลังงานลม พลังงานน้ำ เครื่องยนต์ดีเซล
สอง การใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตความร้อนใหม่ แบ่งออกได้เป็น สาม ประเภท หนึ่ง การผลิตน้ำร้อนชนิดไหลเวียนตามธรรมชาติ สอง การผลิตน้ำร้อนชนิดใช้ปั๊มน้ำหมุนเวียน สาม การผลิตน้ำร้อนชนิดผสมผสาน